ในวันที่ มื้อนี้วันที่ 15 แล้ว มื้ออื่นวันที่ 16 เลขออก <laughs> วันที่ 17 เด้ วันที่ 17 กับเลขกะสิออกคือกัน เออ ลุงป้ากลับถึงจำปาดง อ๋อค่ะ คุณมาริลายค่ะ หนูไม่ค่อยได้ตามเนาะ ค่ะ วันที่ 16 พรุ่งนี้ พรุ่งนี้หวยออก หวยรัฐบาลออกนะจ๊ะ นะ วันที่ 17 ก็หวยก็รัฐบาลก็ออกอีกนะจ๊ะ <laughs> งวดพิเศษ <laughs> กินเผือกจ้า กินเผือกม่วนเนาะ กินเผือก กินเผือกแซ่บเด้ มันอร่อยมันจ้า นะ คอมเมนต์ยาวๆ อ่านไม่ทันจ้า นะคะ ได้เข้าช่องนานๆ อ๋อ จ้า คุณยายงานฝีมือนะคะ ค่ะ <coughs> ว่า 580 คุณยายจันทร์ หนูนะได้ 860 ได้ เออ เปลี่ยนเลข 5 เป็นเลข 6 หนูซื้อไว้แล้วพร้อม เออ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> กลับมาถึงจะมา เออ หนูก็ไม่ได้ตามพี่มนตรี ค่ะ <coughs> คุณนิกรสวัสดีค่ะ เลขออกสองมื้อต่อกัน แม่น เลขออกสองมื้อต่อกันจ้า หวยอะไร หวยออกอะไร <laughs> วันที่ 16 นะบ่รู้ แต่วันที่ 17 นั่น เออ วันที่ 17 มิถุนาน่ะ เป็นงวดพิเศษนะ เออ งวดพิเศษว่าจะรับสารภาพหรือว่าจะสู้ <laughs> ว่าจะต่อสู้ ว่าจะรับสารภาพหรือปฏิเสธ รางวัลแจ็คพอตจ้า ให้ใครบางคนนะ แต่ถึงแม้ว่าเขางวดนี้มีศูนย์ค่ะ พี่จินตนา 006 ออกอะไรก็คุก <laughs> พี่ต้อย นะ ถ้าอันปฏิเสธกับรับสารภาพ รับสารภาพนะ ไปรับสารภาพบนข้างบนศาลไคฟงนะแหม มันเจตนาคืออะไรนะ มันเจตนาคืออะไรล่ะ รับสารภาพบนศาลไคฟง หรือว่าจำนนด้วยหลักฐานหรืออะไร ทำไมคุณไม่รับสารภาพตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวน ทั้งๆ ที่ทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโออะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เขาส่งมอบให้กับชั้นพนักงานสอบสวนไปทุกอย่าง สำหรับคนที่แจ้งความกล่าวโทษ แม่นบ่ เขาก็ยื่นไปให้กับทางพนักงานสอบสวนหมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ นะ และคุณน่ะเห็นทุกอย่างแล้ว แต่คุณปฏิเสธค่ะ ค่ะ หนูมันดื้อไง คนดื้อต้องเจออะไรคะพี่ต้อย คนดื้อต้องเจออะไรคะ <laughs> เออ คนดื้อต้องเจออะไร คอยว่าจำนนด้วยหลักฐาน ฉันว่าไปรับสารภาพเขาเลย มึงสู้แล้วมึงก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดสิวะ ใช่ไหม ถ้าคิดจะสู้น่ะ สู้ให้ถึงที่สุดสิ ชั้นพนักงานสอบสวนปฏิเสธไม่พอแล้วนะ ชั้นอัยการไม่รับค่ะ ไม่รับข้อกล่าวหาใดๆ คืออะไร คืออะไร คือไปขอร้องขอความเป็นธรรมค่ะ ก็ไปร้องขอความเป็นธรรมอะไร พอลลี่คนรักป่ามีกี่เพจ นะ พอลลี่แล้วเพจไหนเป็นของจริง คุณลุงครับ หนูไม่รู้ <laughs> นะ เออ หนูไม่รู้ แต่ว่าถ้าเข้ามาหนูรู้ได้เลยว่าช่องไหนที่เคยเข้ามาทักหนู เออ เนาะ คนรักป่า ไอ้ข่าวไหน เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ ขอบคุณค่ะ คุณมาริลาย ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะ นะคะ ดูที่การเม้น แล้วก็หนูก็ดูโปรไฟล์ หนูดูได้ ค่ะ ตอนนี้ก็โดน คนรักป่าโดนโจมตีไง <laughs> โดนโจมตีว่ามันมีช่องปลอมมา เพื่อที่จะไปคอมเมนต์ปั่นป่วน เขาก็เลยไม่ได้ออกมาแสดงตัวแล้วค่ะ ตอนนี้เนาะ ออก 17 แน่นอน แม่นบ่พี่ทูชิว ออก 17 บ่ กลัวแต่กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์นะสิ เพราะเงินมันเยอะ พี่มนตรี ไม่มีใครรอด คดีป่าไม้ไม่เคยมีใครรอด แล้วก็ไม่มีใครช่วยได้ด้วย นะ ขอบคุณค่ะ คุณวิลาวันนะคะ งวด 17 ดับหรืออั้น คันอั้น จ่ายเคิ่งบ่ <laughs> ซื้อตัวอั้นสิจ่ายเคิ่งบ่ คุณเยาวลักษณ์ <laughs> บ่ <coughs> คันซื้อตัวอั้นสิจ่ายเคิ่งบ่ หรือว่าสิดับไป <laughs> จ่ายเต็มหรือว่าจ่ายเคิ่ง <laughs> เนาะ นะคะ ได้ว่า ดูลักษณะการเม้นพอรู้ ใช่ค่ะ อั้นทุกตัว <laughs> ขนาดเยอะกว่านางยังบ่รอด ใช่ ขนาดระดับเจ้าสัว ระดับอะไรอะ <laughs> เออ ยังบ่รอดเลยนะ ไม่แน่นะ ในวันที่ 17 ที่ข่าวแว่วมาว่าทางหัวหน้าชุดยักษ์จะมาด้วยตัวเองอะ ไม่แน่นะ อาจจะมาเหตุผลที่มีบางคนกล่าวอ้างว่าจากเจ้าใหญ่นายโต และไม่มีใครทำอะไรได้ เขาอาจจะมาจัดการในเรื่องนี้ก็เป็นได้นะคะ ค่ะ หรือว่าเขาจะมาสังเกตการณ์ เขาจะมาสังเกตการณ์ มาดูคำฟ้อง มาดูนู่นนี่นั่น ก็เป็นได้นะคะ ก็เป็นไปได้หมดเนาะ เออ ค่ะ ใช่ สส ก็ยังบ่รอดจ้า นะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้น่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราขอดู เราขอดูหลักฐานจากคนที่เป็นตัวความ ในเรื่องของเงินค่าประกันตัว ในเรื่องของการค่าความเสียหาย เขาไม่เอาออกมา แต่เขาให้เราไปหาเอง หมายถึงเขาให้คนอื่นน่ะไปหา เขาไม่ออกมาโชว์ เราก็เลยยังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงในเรื่องของเงินค่าประกันตัวแล้วก็เงินค่าความเสียหายเนี่ย มันเท่าไหร่กันแน่ บางทีการมาของชุดพยัคฆ์ไพรในวันที่ 17ที่แว่วมาว่าจะมา ว่าจะมีการมาเนี่ย บางทีเขาอาจจะมาสังเกตการณ์ก็ได้ ใช่ไหม มันเป็นยังไง ทำไมแบบนั้นแบบนี้ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับคนรักป่านะ เพราะว่าคนรักป่าเคยคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ย ค่าความเสียหายน่าจะเท่ากับราคารถปอร์เช่ว่าสันเด้ บัดที่นี่อีกฝ่ายหนึ่งผัดว่า 70,000 ห่วย ปอร์เช่รุ่นใดมันคือ 70,000 ความหมาย <laughs> เข้าใจบ่ เออ เนาะ นะ เออ เจ้าใหญ่นายโตเขาไม่สนับสนุนให้คนบุกรุกป่าสงวนเด้อนะคะ เจ้าใหญ่นายโต เออ เจ้าใหญ่นายโตฮู้จักจังใดกะ ใครรังแกนาง นางบอกมีเพื่อนเป็นนายตำรวจใหญ่ ถ้ามีคดีความนางก็มีเพื่อนเป็นอัยการนะ ค่ะ ผู้หญิงใหญ่ ผู้ใหญ่ยิ่ง เออ ปอร์เช่ <laughs> มือแปด พี่ต้อย เท่ากับพากันงงตาแตกเนาะ เออ แล้วก็จะมีการออกมาพูดจาเยาะเย้ยไงว่า ฉันได้จ่ายตั๋วเด็ก เออ ตั๋วเด็กคืออะไร ตั๋วเด็กคือจ่ายครึ่งราคา อ้าว นะ <laughs> อันนี้คือตัวความเป็นคนออกมาพูดเองไง เราก็เลยเกิดข้อกังขา แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ข้องใจ เฮ้ย ออกมาพูดแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เออ นะ ดูถูกดูแคลนเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ไหม